โอ้ดิง เออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่ว
อะไรให้พูดอะไรที่ก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนทะเลแต่เธอบอกชอบคนละ แต่เธอบอกชอบ
มันเป็น มันเป็น มันเป็น
ไม่เหมือนในคลิปเลยโอ้
โอ้ยโอ้โหลูกเวด้า ไม่ดีนะลูกนะทำอย่างเงี้ย แกอาลูก เฟด้าตบเมื่อกี้เขาจับมือลูกไม่ทันมือไปโดน นี่เห็นไหมคนนำอยู่นี่ อาจจะเอ้าโอ้ลูก
เขาเจ็บ ตบหลายรอบแล้วนะ
Locking it just like that.
If you can't be right.
7 โหล ก็นะครับทุกคนครับคลิปล่าสุดนะครับผมโดนพี่กี้แกล้งมาใช่ไหมฮะผมก็เลยจะมาถามชาว TikTok หน่อยว่าผมเนี่ยจะแกล้งอะไรพี่กี้คืนดีคือสักกันเนมันไม่ยอมออกมาช่วยไง
กันเวลายังรอเธออยู่นะ ยังรอเธออยู่นะ
ข้าวเข้าน้ำว่างแล้ว เข้าไปที่กันนะ
ที่เหงาให้ทักมานะโช
ฮัลโหลครับ ฮะ
เล่นกับเราสักตาได้ไหมอ่ะเรามีอะไรจะคุยด้วย
ได้ ไปดิ เออแล้วบอกว่าจะคุยเรื่องอะไร
มาตอนนี้มามีคนในใจยัง
ยังไม่มีเลยอะ
แล้วมา กลับมาคุยกับเราได้ไหม
เอ้า เฟิร์นมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ
เรายังไม่มี
แล้วไอ้เบิร์ดอะไรนั่นน่ะ
ก็ไม่ได้ ยุ่ง
ทำไมอะ
ก็ มัน ไอ้นี่มันมีผู้หญิงใหม่
โห จริงปะเนี่ย
จริง นะ
ฮะ
กลับมาคบกันไหม
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
มาคบกันไหม
ปล่อยให้ฉันหล่นหายให้ ตายไปจากหัวใจ
เขารู้กันทั้งหมู่บ้านว่าพี่ตูนเป็นผู้ชาย ฉันเหมือนผู้ชายไงแกดูสิฉันทั้งผมยาวแต่
คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่
พอเดินเข้าไปแค่เอ้าเย็ดแม่ไม่ใช่
คิดเอา